ดีขึ้นดีขึ้นเยอะที่ิต่หนุ่มเนี่ยคือหนูก็ไม่คิดนะก่อนแต่งงานเนี่ยหนูคิดว่าเออการแต่งงานน่าจะเป็นเรื่องที่แบบพอทายืตอ,อยู่ด้วยกันแล้วมันจะต้องเจอกันบ่อยขึ้นเจอกันอะไรมันจะมีความกระทบกระทั่งไม่ขึ้นแต่กับคนเรื่องเลยก่อนแต่งงานเนี่ยจะทะเลาะกันบ่อยแต่ว่าหลังแต่งงานแล้วไม่เรื่องาราวทะเลาะกันเลยเชื่อนไม่ต้องแต่ไม่เคยทะเลาะกันเลยตั้งแต่เดือนธันวาที่แต่งงานจนเนี่ยเดือนมีนาไม่ทะเลาะกันเลยรู้สึกเออบางเรื่องเขาก็ยอมเรา บางเรื่องเราก็ยอมเขามันมันต่างเป็นเป็นสิ่งที่เติมเต็มให้กันแล้วกันที่เราเน้นการพูดคุยอย่างนี้อ่าใช่ใชก็จะพูดคุยกันแบบเราไม่ได้โกหกกันอยู่แล้วนะครับอย่างไรที่มัไม่สบายใจในบเรื่องที่เราเล่าให้าังเราทุกเรื่องพอะการแต่งงานแล้วมันเหมือนเป็นเป็นคนคนเดียวกันนะครับเราจะทําอะไรเราก็ต้องปรึกษากันนะครับสิ่งที่เขาทําไม่ถูกใจเราเราเรายอมรับได้ยังไงบ้าง ไม่สิ่งที่เราไม่ถูกใจเนี่ยมันต้องพูดกันตั้งแต่แต่งงานแล้วก่อนแต่งงานหนูจะเคลียร์เรื่องทุกเรื่องว่าอะไรชอบอะไรไม่ชอบแล้วก็อย่างที่บอกว่าหนูจะเป็นคนที่ไม่ชอบไม่ชอบกันไม่ให้เกียรติไม่ให้เกียรติดโดยที่แบบว่าขออย่างเดียวว่าถ้าวันหนึ่งหนูหมดหมดคุณค่าในในสายตาเขาแล้วอะ่ะเดี๋ยวเราบอกกันตรงอย่าไปทาให้รู้สึกว่าหนูเป็นเป็นควายหรือหนูแบบหนูแบบเขาเรียกอะไรไปนอกใจอะ่ะห,หนูจะไม่ชอบกันการที่ โดนนอกไก่เพราะรู้สึกวบบโ่างไปไม่มีไม่มีไม่มีทางกลัวหรือว่ายังไงที่ละวะโรคต่างไปไม่เจ้ากลัวหนูบอกเลยนะหนูเคยเป็นนะเอาจริงอยู่ในช่วงระยะที่หนูเคยคบกับกวางเนี่ยประมาณห้าหกปีรู้สึกว่าเฮ้ยพอละอยู่กับเขาอะเรามีแค่เราได้แค่เจ็ดติบอีกสามติปเราหาไม่ได้ไหนเลยวะเขาไม่เขาไม่ใช่ไม่้านไม่เรลือน เขาไม่ใช่ผู้หญิงที่จะต้องมาเป็นผ้าพับไว้เขาเป็นแบบเหมือนเหมือนอ่าเขาเรียกอะไรผู้หญิงทํางานอะ่ะแล้วเราก็รู้สึกว่าอีกสามิเปงอ่ะทำให้ไม่ได้หวะเราก็รกูรรรร้สึกแบบขนขวายตอนนั้นก็เหมือนกับแบบตอนที่คือเออให้แต่ผ้าแหละว่าเออไปแอบจิกคนนู้นจิกคนนี้สุดท้ายเพื่อจะหาสามติจิโรคาหายไปแต่เกือบเกือบขาดเกือบ เกือบรักษาเจ็ดสิบที่มีอยู่ไม่ได้เจ็ดสิบเกือบหายไปแล้วเกือบหายไปแล้วอะไรเป็นจุดเปลี่ยนครับพี่พี่โนไมเราแบบกลับมาได้หนุยอมรับนะผู้ชายเจ้าชู้แม่งเก่งยิบหายเหนื่อยแค่สองสามคนนี่ก็ไอ้หนุนอยากไปดูหนังไอ้นี่อยากกินข้าวไอ้นี่รองเท้าสวยจังเลยไอ้นี่ไปเที่ยวนี่กันไหมมึงบริหารกันยังไงวะอยากรู้ว่าคนเจ้าชู้เขาไม่หารกันยังไงวะเมียสามคนสี่คนแล้วแบบ ไม่ไหวนะหนูไม่ไหวจริงคือแค่คนเดียวก็ปวดหัวแล้วแล้วนี่เขารูไม่ใคะพี่โกว่าพี่โกจะไม่มีทางนอกใจเด็ดขาดเขารู้จักสันดานหนูดีที่เป็นปีแล้วหนูว่าเขารู้จักสันดานหนูดีเพราะว่าหนูมีอะไรหนูจะไม่โกหกเป็นคนที่จําไม่แม่นแสดงของชาตินี้จะไม่มีแล้วไม่มีเลยไม่มีสถาบานไปแล้วสถาบานสถาบันตรงนี้ก็ได้ก็น่าตื่นบนจนหนูคนจริงเนีคือถ้าจะมีใหม่ก็ต้องไม่มีคนเนี้ย มีคนนี้เรามีใหม่ได้คือต้องเลิกก่อนใช่ไมไ่ว่าซอ้อนอย่างนี้นะแต่ว่าตอนนี้ไม่ไมีไม่ไม,ไม,ไมีโรคสองใบสามใบถึงบอกว่าก็อ,อยากลองแลดดูกันนะก็แอบถามพี่สิวลาที่คนเราเนี่ยครับเรื่องเงินเรื่องทองเนี่ยใครไใครเก็บพี่โต้ตอนนี้คือมันเป็นอย่างนี้ตั้งแต่แรกหมายความว่าหนูเนี่ยดูแลครอบครัวหนู่อดบ้านอยูหกหลังให้ลูกหลานให้พี่สะภ้ยให้พี่ชายธุรกิจร้านข้าวมันไก่พี่สะภ้ยก็เปิดอยู่ตอนนี้ก็ยังมีอยู่นะครับ หนูเนี่ยเป็นคนดูแลบริหารตรงนี้มาตั้งแต่เด็กๆจนหนูอยุ่ตีปีนี้พอหนูรู้จักน้องกวางเนี่ยตั้งแต่เขาจบมหาลัยมาเรามีธุรกิจร่วมกันคือแคคตัสเงินจากแคคตัสเงินจากตัวตุกแคคตัสเขาจะเป็นดูแลทั้งหมดเขาจะเป็นแอดมินหลังบ้านตอนเนี้ยเราทําที่บริษัทตัวตุลูกแคคตัสเนี่ยเราเป็นเหมือนพนักงานปลูกขายไลต์ตดขายปลูกนู่นน่เราเหมือนพนักงานได้เงินเดือน เงินดยู่เขาให้ติดเขาเต็มที่ถ้าใครไม่เชื่อลองไปซื้อในเพจจะขึ้นว่านางสาวตุพักก็คือชื่อเขาการให้ภรรยาเก็บเงินดียังไงครับพี่โกโบราณเขาบอกว่าพี่หม่ำพี่เท่งเนี้ยพี่โดเนียเขาบอกว่าตลกโกเมียแล้วจะรวยทุกคนเราไหนรวยไหมครับเราก็จะให้เกียรติเขาไม่กลัวหรอพี่ไมกลัวหรออย่าใช้วากลัวดิแต่งเออตายแล้ว ไม่กลัวไม่กลัวเขาดูยิ้มออกง่ายมากทีเนีนครับพี่โกเวลาเขาได้เก็บเงินแล้วเนี่ยโอ้โหเลิศเลิศขยันเที่ยวด้วยอะหรอตอนนี้อยู่นอร์เวย์คือแบบแล้วแบบไปไปไป,ไปขยันเที่ยวไปนู่นไปนี่ไปนี่ไมเได้ไเขาจะชวนเราไปาแต่บอกเขาไปว่าคือเราจะมีทริปที่จะไปลาตุดคือไปดูดอกสกุล่าที่ญี่ปุ่นที่จะไปฮันีมูนอ่ะหดีจะพาเขาไปญี่ปุ่นดูดอกสกุล่าแต่ว่าอันนี้เขาก็มีโปรเจกต์ที่ไปกับผู้ใหญ่เขา ไปกันแบบไปเที่ยวกับครอบครัวเขาแล้วก็โอเคตามสบายเลยไปดูแสงเหนือที่นอร์เวย์ที่อะไรเงี้ยแต่ว่าที่พันธุ์ญี่ยังไม่ร่มใช่ไหมคะไม่ร่มไม่ร่มไม่รอ้อนแต่มีเมื่อไหรลกันไม่ร้ <ตะ S 1> ก็น่าจะมาช่วงสงกรานต์ที่ญี่ปุ่นจะมีดอกสุลาบานพอดีบแบบปลายอ่าอเขาเรียกอะไรปลายหนาวเข้าฤดูอ่ะเขาเรียกการเปลี่ยนถ่ายฤดูอ่ะเปลี่ยนถ่ายฤดูอากาศเย็นๆแบบมันแบบน่าจัด น่าจับน่าจับอะไรคะก็จับที่เป็นเหี้ยงไงอ๋อที่อะไรกันอยู่วันนี้พี่เขไปกี่วันอาทิตย์หนึ่งวันิเศษเดือนหนึ่งโอ้โหเดือนหนึ่งไม่คิดจะมาหากินเลยหรอคะควรจะไปประมาณสิบวันนะฮะไปกลับไม่เกินนี้เราออกหมดฮะเราออกเองหมดเอ้าเขาเก็บตังค์เขาก็ออกสิเขาเก็บตังค์เขามีตังค์ให้เขาออกสิขอบคุณครับขอบคุณครับทุกคนของยูทูบเสิร์ทุกคนครับทุก